ร่วมกัน ทำบุญใหญ่ มา2 ปี 3 ปี มื้อนี้จักหิวบุญหรือหิวข้าวก็บ่จักแล้วว่า <laughs> ก็เลยว่าให้ตั้งใจจักหน่อย ผู้อยู่ทางนอกก็ให้คอยลงจักหน่อยให้มันอยู่นำกันได้นะ มีอันใดกินก็หากินกันไป หม่องอื่นเขาเอาบุญสังฆทาน หม่องนี้ตลาดนัดบุญซะเนาะคือได้บรรยากาศเนาะ ตลาดนัดบุญ ผู้ใดมักเสือผ้าผ้าถุงผ้าสินผู้ใดมักข้าวกี้ข้าวต้มน้ำสมควรไฟมีเบิด ผู้ใดมักธรรมะก็มาเอา บ่รำคาญต่อกันบ่วุ่นวายนำกันไผมีหน้าที่หยังอันใดก็ทำไป ให้ใจมันสบายสบาย เป็นตลาดนัดบุญซะ แต่ก่อนเคยไปสวดยอดพระไตรปิฎกนำเพิ่นอยู่พูนเมือง ขยารัฐพิหารพุ่น ช่วงเดือนธันวานี่ล่ะ ศรัทธาชาวพุทธในเอเชียของเฮา บ่ว่าชาวพุทธกัมพูชาบ่ว่าชาวพุทธ เขมรบ่ว่าชาวพุทธเมืองลาว เมืองไทยเวียดนาม หลายๆประเทศ นำหาไผล่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นำหาไผล่ะวะ ฮะ นำหาพ่อใหญ่ล้าน เราสิมาอยู่หม่องพระเทศอยู่บ่ <laughs> คันถ้า มันแซวอยู่ทางนอกก็ไข่อยู่ คันถ้ามันแซวอยู่ในศาลานี่ห่วยซ้ำขี้เหล้ากวนหน้าฮ้านหมอลำมันแล้วว่าออกเลย สำคัญอยู่เด้ล่ะหมู่เฮาเจ้าข่อยถ้าฮู้จักแบ่งจักการจักเวลาจักสมัย เว้าเรื่อง ไปอินเดียจักน้อย ชาวพุทธแต่ละประเทศในเอเชียของเฮาเนี่ยมีชาวพุทธอยู่แทบทุกประเทศ ถ้าจำบ่ผิดนี่จำนวน10ประเทศ ก็มีพิธีกรรมต่างๆกันไป ต่างไปแต่การกราบพุ่นก็มี ผู้มักสวดมนต์ก็สวดมนต์ผู้มักเดินจงกรมก็เดินจงกรม ผู้มักกราบก็กราบผู้มักนั่งสมาธิก็นั่งสมาธิ อาตมาซ้อมเบิ่งใจเจ้าของย่างรอบ พุทธเจดีย์ เมืองขยา ใจมันน่ะบ่ไปของไปแวะนำเสียงสวดมนต์นำเสียงอื่นนำคนอื่นย่างสวนกันไป จังว่ามาเห็นบรรยากาศสวนเสเฮฮา อยู่ในวัดป่าภูคำมื้อนี้ก็เลยคิดเห็นบรรยากาศเก่าๆที่ผ่านมา นี่บ่ถ้าเฮาเอาใจบ่ไปของแวะซอทรายเกี่ยวของกับสิ่งนอกกายเฮามันก็เลยเกิดความ สงบระงับ มันเป็นจังซี่บ่ ถ้าเฮาเอาใจไปผูก มันก็เป็นอีก บรรยากาศหนึ่งเด้อบัด ในหัวจิตหัวใจก็ค่อยเดือดร้อนค่อยเป็นทุกข์ แต่ว่าแบ่งโซนนี่มันได้นะ ผู้มีความปรารถนาอยากกินโรงทานกับพุ่นละ เลาะกินอยู่ทั้งโรงทานพุ่นละ ผู้มีความปรารถนาอยากฟังเทศน์ฟังธรรม ก็เข้ามาในศาลา เข้ามาในศาลาฟังเทศน์ฟังธรรมก็ฮู้จักกฎระเบียบของการเข้ามานั่งโฮมร่วมกัน ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ มันฉลาดกว่ากันอยู่หม่องนี้เด้นักประพฤตินักปฏิบัติ มื้อนี้ถือว่าเฮามาแบ่งแยกโซนกันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน อาตมาคุยกับหลวงพ่ออยู่เมื่อคืนห่วยคนจะแม่นสิหลายแล้ววัดป่าภูคำว่าซั่น เบิ่งพื้นที่วัดนี่มันส่ำป่าเขาลีเขาตรงพุ่นนี้ว่าซั่นดอก เขามาในนี่ว่าซั่นดอก ที่ แบบนี้มันห่วยแต่เขาไปหันออกว่าเป็นได้ว่าซั่นดอกคุยกับเพิ่นเมื่อคืน ก็แม่นอีหลี มีการมีงานมาเนี่ยโอ้ญาติโยมผู้เงินญาติโยมผู้ค้ำญาติโยมบ้านสันติสุขบ้านโพไซใกล้เคียง ตลอดจนถึงอยู่ไกลอยู่ไกลที่เดินทางมากราบครูบาอาจารย์ อยากมาวัดภูคำ พระสงฆ์องค์เณรคือกัน อาตมาสินำความเว้าของหลวงปู่ศรี เพิ่นเว้า เพิ่นกล่าวถึง หลวงพ่อสุภาพเจ้าอาวาสวัดป่าภูคำนี่ล่ะ ออกตนญาติโยม พระเณรเฮานี่เด้อเพิ่นนะ ถ้าถูกอาจารย์สุภาพฮ้าย ด่านี่ ไปรดน้ำมนต์ เก้าวัดก็บ่หายซวยหรอกเพิ่นว่า <laughs> ก็สิแม่นความเพิ่นอยู่เพิ่นเป็น พระเถระผู้ใจดีนั่นนะผู้มีเมตตา เอื้อเฟื้อ บ่ว่าสิเป็นด้านสิ่งของเอกลาภปัจจัยต่างๆ เกี่ยวข้องกับสมณะสารูปสิบริโภคได้ พระอยากสึกนี่ วัดใดสึกวัดใดอยากสึกวัดใดมีเรื่องมีราววัดใดมีความเจริญรุ่งเรือง ห่วย ยี่มองนี่ซ้ำเป็นคุ้มข่าวพุ่นแล้วนะ ผู้ใดบ่ท่านมีรายละเอียดผู้ใดอยากทราบรายละเอียด โทรมาถามมาเรียนถามโลดเพิ่นอธิบายขยายความให้ฟังเบิด จังถือได้ว่าเพิ่นเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่กับพระสงฆ์องค์เณร คนเฮา พระสงฆ์ ก็บ่ต่างกันปานใดเด้ แม่ออก ญาติโยมคือกัน มันมีบ่หลายคนในผู้เฮาสิมีความไว้เนื้อเชื่อใจ กล้าเว้าความในใจสู่เขาฟังได้ คิดเบิ่งคักๆเด้อ พระสงฆ์องค์เณรคือกัน ความเว้าบางความเรื่องราวบางอย่างมันสิไปเว้าสู่ผู้นั้นผู้นี้ฟัง ไปทั่วก็บ่ได้เด้ มันต้องมีพระผู้ไว้เนื้อเชื่อใจเคารพนับถือ เว้าแล้วคิดว่าเพิ่นสิแก้ทางให้บอกทางให้ไขปัญหาได้ จังกล้าเว้าเรื่องราวที่มันอับอั้งคั่งอยู่ในใจนั่นนะ เมื่อได้ยินเพิ่นอธิบายขยายความให้โอ้ มันวางออกได้วะโดดเด้มันเป็นจังซั่น จังเฮามาร่วมกันบัดนี้คือกันน่ะ เบิ่งกัน อาตมาสิเว้าแล้วดึงให้ฟังบ่แม่นตำหนิใด มันมีเรื่องราวเว้ามา แต่อาตมาก็เห็นกับตาเจ้าของ ในละแวกใกล้เคียงเฮานี่มันมีหมู่บ้านหนึ่ง เข้าวัดคือกันกับเฮานี่ล่ะแต่ว่าจุดหมายตั้งไว้ต่างกันเด้ออกตนญาติโยม เฮานี่มากินมาทานคิด ไว้แต่เมื่อคืนนี่ คิดไว้แต่ก่อนหน้านั้น นับมื้อนับเว้นกาปฏิทินไว้มื้อใดน้อสิฮอดใกล้แล้วเด้ สรรหาแนวสิมาร่วมโฮมตุ่มเฮ็ดบุญ ให้ทานด้วยข้าวปลาอาหาร ออกตนญาติโยมแต่ว่าบุคคลกลุ่มนั้นเขาบ่คิดคือเฮาเด้ มาด้อมๆมองๆอยู่ข้างโต๊ะอาหาร มีกระสอบปุ๋ยมีถุงเป้ใหญ่ๆ พฤติกรรมท่าทางของเขาเด้อ ถ้าเห็นจังซั่นบอกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองคอยสกัดไว้ในเด้อ มันสิเฮ็ดให้วัดป่าภูคำนี่เสียหาย ญาติโยมทั้งหลายหมู่เฮาผู้ทำบุญเฮาต้องมองพฤติกรรมม่วนนี่นำเด้ บ่ได้มาสร้างความดีใส่วัดแถมเอาความขี้หายมาใส่วัดขี้หาดขอนไว้แล้วก็หนีนั่นนะ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองคณะกรรมการวัดคือกันเบิ่ง ของพืชหมู่นี่มันเป็นเรื่องพื้นฐานของการโฮมอยู่นำกันเด้ปัญหาทุกอย่างในวัดซอยกันมองพัฒนาแก้ไขไปในทางที่มันดีนะ ผู้จังสั่นบอกโอ้ยมันก็มีบ่หลายคนหรอกออกตนญาติโยม แต่ว่ามันในคนเป็นสิบเป็นร้อยนี่วุ่นวายบ่สำบายใจ ซ้ำกับคนดีนั่นน่ะมีบ่หลายคนหรอกแต่เฮ็ดให้คนเป็นร้อยเป็นพันมีความสุขมีความสำบายใจ อย่างวัดป่าภูคำฮ้อนี่ มีหลวงพ่อเพิ่นมาเป็นไม้หลักปักไส้ห่มโพห่มไส้ ย่านแต่พี่แต่น้องบ่ได้กินคนอวยรถเข้ามาปั๊บสิได้ยินเสียงเพิ่นจับไม้ประกาศ เข้าไปโลดเอาไปจอดพุ่นบ่ติดดอกรถ แม่ออกห้องครัวอยู่ทั้งพุ่นเด้อห้องน้ำอยู่ทั้งคนเบ้อย่านแต่เฮาบ่มีหม่องกินย่านแต่เฮาบ่มีหม่องปลดทุกข์บอกอธิบายทำตามหน้าที่ของอาวาสิกวาส หน้าที่ของเจ้าอาวาส แนะนำบอกกล่าว ความเมตตาความปรารถนาดีที่เพิ่นให้กับหมู่เฮาเจ้าข่อย โดยเหตุนี้ สิ่งที่มันจะเผยแผ่พุทธศาสนา บ่แม่นมาเว้าคืออาตมาเว้าวิทังธรรมาสนี่ทายเดียวได้ไม่ออก บ่แม่นมีแต่พระอยู่ในวัดเท่านั้นได้สิเผยแผ่พุทธศาสนา ออกตนญาติโยมก็เป็นคนเผยแผ่พุทธศาสนาได้คือกัน อย่างหมู่เฮาเข้ามานั่งอยู่ในศาลานี่แล้ว ใจเฮาบ่ไปปิ้นเกี่ยวของอยู่กับข้างนอกเลย มีความรู้สึกเบิ่ง อยู่ลมหายใจเจ้าของนี่จัดระเบียบของเจ้าของ อุชุนั่งตัวตรงมา พิจารณา เห็นบ่เฮาสมาทานศีลก่อน สลัดปัดความบุ่นไหวความขุ่นของมองใจความวิตกกังวลออกทำใจให้ว่างดุจดังภาชนะเปล่า แล้วก็สมาทานข้อวัตรปฏิบัติเข้าไปเรื่องของศีล ศีลห้านี่บ่แม่นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้ได้ไม่ออก ผู้ลางคนฟังก็สิว่าคือว่าจังซั่นมันสิว่าเด้ พระพุทธเจ้าพระสมณโคดมเพิ่นว่ามันเป็นธรรมเก่า เป็นของเก่า พระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ บรรดาที่ล่วงไปแล้วที่ยังไม่มาตรัสรู้ ที่ขจัดโศกของมหาชนอยู่ในการบัดนี้ ล้วนจะมาตรัสพูดเรื่องของศีลห้านี้สู่พวกเราฟัง ว่าเรื่องศีลห้า แต่วิธีการที่เอาคนเขามาสมาทานศีลเฮาจึงปัดเป่าความขุ่นของมองใจก่อนร่วมกันเพื่อจะเริ่มต้นต่อไป เฮาสิฟังเทศน์ก็ตามสิให้ทานก็ตามศาสนพิธีในทางพุทธศาสนา น้อมปัดเป่าจิตใจเจ้าของให้มันสะอาดปลอดโปร่งซะก่อน เอาของบ่ดีของขี้หายถิ่มไปเอาของดีเข้ามา สมาทานกันไป ศีลย่อมนำมาซึ่งความสุขสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปทา ทรัพย์สมบัติทรัพย์สิงคลิงคานทั้งนอก ออกตนญาติโยม ถ้าคนบ่มีศีลได้มากก็อยู่นำบ่ดนได้ ถ้าเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมได้ทรัพย์มากก็เป็นไฟไหม้ล้นกายล้นใจเจ้าของ ไปลบไปซ่อนอยู่ถูกเขาตามล่าตามชิงคืนเพิ่นได้ และนี่คือสมบัติภายในที่เมื่อเฮาเกิดขึ้นมามีอาการครบ32ประการ ก็เป็นอานิสงส์ของผู้บำเพ็ญศีลได้ ออกตนญาติโยม ผู้รักษาจิตใจเจ้าของบ่ให้ตกไปเป็นเปรตเป็นผีมีความโกรธโมโห ความหลงควบคุมจิตใจ สิ่งเหล่านี้บ่สามารถสิแพร่งพรายเข้ามาได้ก็ย้อนเฮามีศีลไหน บ่แม่นว่าตายไปจังสิไปเป็นเปรตเป็นยักษ์เป็นมารได แต่บ่ทันตายก็เป็น ออกตนญาติโยม เห็นบ่บัดเฮาเป็นยักษ์เป็นมารเห็นบ่มันมีความโกรธโมโหโทโสขึ้นมา มันลืมเพิ่นแล้ว เป็นแม่ออกก็ลืมชื่อผัวเป็นผัวก็ลืมชื่อเมียบักผีเปรตเพิ่นว่าเด้บักห่ามึงมันว่าจังซั่น มันเป็นไปจังซั่นมันลืมเฮ็ดให้เฮานี่ เพลิดเพลิน หลงในอารมณ์แห่งความโกรธ โดยเหตุนี้เฮาจึงพยายาม รักษาปัจจุบันการดูลมหายใจเจ้าของเพื่อเหตุหยังเพื่อใจเฮาบริสุทธิ์ผลทานเฮามันก็สิ มีอานิสงส์มากขึ้น ได้เว้าให้ฟังได้คุยให้ฟังบ่แม่นเว้าให้เป็น บ่แม่นเทศให้เป็นเด้ เทศให้ฟัง เว้าให้ฟัง ฟังแล้วฟังคักๆคักคำใดคักจนเอาไปคิดได้พุ่นน่ะ ลองตรองลองพิจารณาเบิ่งคุณครูบาอาจารย์เพิ่นสอนเพิ่นบอกเฮา เห็น แม่นคนมันหลายปานใดก็สร้างแต่ต่างคนต่าง รักษาหน้าที่ของตน รักษาหน้าที่ของตนบ่ล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิของบุคคลอื่น ออกตนญาติโยม มันก็บ่มีความวุ่นวายเด้ หูจักผู้มักกินกินไปผู้มักฟังเทศน์ก็ฟังไป คุยกันก็เอาแต่พอความเข้าใจให้ระลึกนึกถึงว่าแดนนี้เป็นแดนมงคล เป็นแดนแห่งธรรมแห่งศีลเป็นที่ประดิษฐาน องค์พระพุทธรูป เป็นที่ ลำลงขอวัดไว้ของพ่อแม่ครูอาจารย์ เพิ่นบ่ได้ปรารถนาหยังจากเฮาเด้ ของเตรียมไปให้กินเบิด บ่เป็นเตรียมไปให้ธรรมดาได้ไหมออก เอิ้นกินส่วนกินยินดีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส โอ้คนเป็นบุญนี่มันบ่ธรรมดาเด้ใจเป็นบุญ คนเป็นมีศีลมีธรรมมันบ่ธรรมดาเด้ใจของคนมีศีลมีธรรม คนมีธรรมะใจนี่มันปลอดโปร่งมันสบายแต่ใด เบิ่งใจหมู่เฮาเจ้าข่อยทีละ ไปไสก็ไปครูบาอาจารย์ผู้หวังดีกับเฮาเพิ่นบอก ไปไสก็ให้มันได้ปัญญากลับมาเด้อเพิ่นบอก ไปวัดนั่นไปหาครูบาอาจารย์นี่ ก็ให้มันได้ปัญญากลับมา อย่าสิพากันไปหาเอาของโง่งมง่ายใส่จิตใส่ใจเจ้าของ ให้มันเบิ่งให้มันเห็นมาในหัวจิตหัวใจเจ้าของมื้อนี้ล่ะ อย่างเฮามาโฮมร่วมกันมื้อนี้ล่ะอาตมาโอ้เห็นนะ เห็นแล้วมันดับเป็นตาอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนอีหยัง อ่อนซ้อนจิตของ หมู่เฮาเจ้าข่อยญาติโยมวัดป่าภูคำ กล้วยมีแต่เครืองามๆเพิ่นวางไว้ หัววัด บอกเด้อ ศรัทธาเจ้าภาพ บอกเด้อโซเฟอร์รถ เพิ่นแบ่งไว้ให้วัดละกองเด้ออย่าสิเอาสองกองเด้อมันสิบ่เหลือผู้เอาน้ำก้นเด้ <laughs> สำคัญด้วยกันเด้ความโลภความหยังนี่ก็ได้ หมู่เฮาผู้มากับพระไก่พระนี่อย่าสิเป็นทัพพีแซ่อยู่ในแกงในหม้อได้ไม่พอออกไม่ออก ขายหน้าขายตาเด้ เอาแต่พออิ่ม เท่านั้นล่ะคนเฮา อิ่มแต่ละมื้อแต่ละคาบไว้เท่านั้นล่ะ พระสงฆ์องค์เณรเพิ่นก็ห่วยบ่แม่นธรรมดาเด้ซ้ำสิได้กิน8 โมง มื้อวานเพิ่นได้อาตมาฉันข้าว มื้อนี้ก็สิ8 โมงอีกฉันสิได้ฉันข้าว ก็อยู่ได้มีพละกำลังพอได้ประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ ย้อนเชื่อถ้อยฟังคำคุณครูบาอาจารย์ ถ้าเฮาฟังเทศน์ฟังธรรมฟังคำแนะนำบอกกล่าวบอกสอน มันก็ดีเท่านั้นแล้วนี่มันฟังไปแล้วมันบ่เฮ็ดคือลูกเต้าเฮานั่นติล่ะเห็นบ่ พ่อแม่ผู้ใดสิบ่สอนลูกไปในทางที่ดีแม่นบ่แม่ออกพ่อออก มันบ่เฮ็ดนำเฮาเนาะจังว่ามันยากเนาะ ถ้าเฮ็ดนำกันมันบ่ยากในของเพิ่นบอกเพิ่นสอนได้ในทางที่ดี มื้อนี้ก็เลยว่า ให้มันเป็นตลาดนัดบุญซะ ตลาดนัดทานซะ ผู้ใดมีหยังก็เอามาแบ่งกันแบ่งส่งกันให้กันถอดพูดจา ปราศัยถ้อยที่ถ้อยอาศัยเบิ่งกันไปผิดแน่บอกแน่ ก็เตือนกันไว้บอกนี่ล่ะเพื่ออีหยัง อยากให้มันเป็นระเบียบอยากให้ผู้มาเป็นเกิดบุญเกิดกุศล บาป มันบ่ได้ไปหาเอาหม่องอื่นใดออกตนญาติโยม ถ้ากายทำบ่ดีบ่งาม วาจาเว้าบ่ถูกบ่ต้อง จิตใจคิดผิดแปลกเป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่กระทำสำเร็จประโยชน์บาปก็ปรากฏขึ้นได้ เมื่อเฮามีเบิดได้ในกายเฮาก็มี วาจาเฮาก็มี จิตใจเฮาก็มี ด้วยเหตุนั้นก็จึงต้องมีสติคอยกำกับพิจารณาอยู่ตลอดอย่าให้มันหลุดนะ อย่าให้มันหลุด อย่าให้มันพร่องไป อย่าให้มันขาดไปสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆพิจารณา ตั้งสติดีๆทุกอิริยาบถ จะเดินจะเหินคู่เหยียดเคลื่อนไหวอีหยังกะสร้าง อาตมาเชื่อว่า บุคคลเห็นบ่ถ้าเฮาคัดเป็นเกรดออกมาเห็นบ่ ในพื้นที่บ่กี่ตารางเมตรในวัดป่าภูคำจำนวนบ่กี่ไร่คัดเกรดของคนออกมาเห็นบ่ หลุดมาเนี่ยอาตมาว่ายังบ่ถึง1ใน3 1ใน4เลยนี่ มานั่งฟังเทศน์อยู่ต่อหน้า พระเจ้าพระสงฆ์นี่ เป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมเลยนี่น่าหัศจรรย์มากเลยนี่ว่านั่นซะ หัศจรรย์แปลว่าหยังหัศจรรย์แปลว่าดีมากเยี่ยมมากยอดมาก นี่แปลว่าหัศจรรย์ว่านั่นซะ เป็นบุคคลผู้คัดเอายอดของคนมานั่งในนี่ผู้ใดคัดมาเจ้าศรัทธาในพระพุทธศาสนา ศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย มาฟังคำแนะนำบอกกล่าว ประเสริมเติมแต่งจิตใจเจ้าของแนวใดมันลืมไปก็สิได้ทวนจำได้ แนวใดคำพูดใดเฮาบ่เคยฟังเฮาก็สิได้ฟัง เฮ็ดให้จิตใจเบิกบาน เหมือนกับเขาคัดคนมีสติปัญญามีกำลังเห็นบ่คนจักล้านคนในเมืองไทยนี่70 ล้าน คัดไปเป็นตัวแทนเฮาในรัฐสภาเนาะ500 คนเห็นบ่ ค่อยเอาความทุกข์ความลำบากของเฮาไปเสนอไปหาทางหาวิธีหาขั้นตอนแก้ไข บำราดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน โอ้พระเจ้านี่รักษาสถานะศักดิ์ศรีแห่งความเป็นบุคคลผู้ยอดเยี่ยมไว้เด้อ ไปไสก็อย่าสิไปเลาะๆแหละๆอยู่ข้างศาลา เขามาฟังเขามานั่งถึงเวลาได้ยินเสียงเพิ่นประกาศบอกกล่าวแล้ว เขามาโฮมตุ่มกัน เข้าใกล้ครูบาอาจารย์ ได้กราบพระเจ้าพระสงฆ์เฮาบ่ได้กราบคู่มือบันไดเด้ คนบ่ฮู้จักวัดจักว่าเนี่ยไม่ออกอยู่ปกติก็บ่ได้เข้าวัด พอตายขายหน้าได้เฮ็ดบุญนำพอ พระไปฮอดบ้านก็บ่ได้กราบ จักเอาบุญหรือส่งไปให้กันหรือว่าเอาบาปส่งไปให้กัน ง่วนอยู่ในครัวย่านแต่พี่น้องบ่ได้กิน ซองหนาวมาพ่อใหญ่ พาหมู่เฮ็ดเอาโลดเด้อ ข้อยย่านพี่น้องบ่ได้กินข้าว เลยบ่ได้ใกล้พระจักเทื่อพี่น้อง ตายทิ่มไปซื่อๆมิฉะนั้นหมู่เฮาเจ้าข่อยหมู่นี้การส่งเสริมเกื้อกูลกันด้วยวิธีการต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ชอบแล้วนี่มันจึงผลักดันส่งกันขึ้น เมื่อนี้เขาอาจสิบ่ทันได้เป็นผู้เข้าใกล้พระเจ้าพระสงฆ์เข้าใกล้พุทธศาสนา เมื่อต่อไปก็ยังมีโอกาส คนยังมีลมหายใจอยู่นี่เพิ่นบ่ได้พยากรณ์ว่าสิไปตกต่ำได้ เหมือนกับคำโบราณเพิ่นว่า คนล้มอย่าข้าม ไม่ล้มนั้นข้ามได้คนล้มอย่าข้าม เรื่องนี้มีอยู่ก่อนหน้านี้ พระเทวทัตนี่ทำบ่ดีบ่ร้ายกับองค์พระศาสดาโอ้ยจักสิว่าจังไดถึงขนาดลอบฆ่าก็หลายครั้งหลายครา เป็นที่โจทย์จานของบรรดาสาวกสนทนากันว่าเทวทัตนี่ตายไปนี่สิไปอยู่นรกขุมใดหนอ คือทำชั่วบ่เกรงกลัวต่อบาปแท้ จนที่สุดแล้วพระพุทธเจ้าเสด็จมาเห็นภิกษุสงฆ์คุยกันอยู่นั่นถามว่าดูกับภิกษุทั้งหลาย เธอกำลังสนทนากันเรื่องอะไรอยู่ เขาก็เลยเว้าเรื่องสนทนาสู่พระพุทธเจ้าฟัง เขาก็ถามพระพุทธเจ้าว่า เทวทัตสิไปตกนรกขุมใด พุทธเจ้าเพิ่นว่าเราตถาคตไม่พยากรณ์บุคคลที่ยังมีลมหายใจอยู่ เห็นบ่ อุปมาอุปไมยเหมือนกับบุคคลผู้ตกไปในหลุมคูดหลุมมูดยังมีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งโผล่เหนือ มูดขูดในบ่อนั้นขึ้นมา ดุจเท่ากับแสงหิ่งห้อยซ้ำก้อยเดียวนี่นะไม่ออก ถ้ามีบุรุษผู้มีร่างกายกำยำล่ำสันเดินผ่านมาเห็นเขาย่อมกระฉุดลากดึงขึ้นมาให้เหนือบ่อ เบิ่งดีเลย เพิ่นยังสั่นผู้คนผู้เขามาวัดเนี่ยเริ่มเขามาในเครือข่ายได้ไม่ออกเขาสิเขามากินกะสร้าง สิเขามาถากกอบโกยเอากะสร้าง แต่ว่าเขาสิมีวิธีการจัดการจังใดให้มันโดยละม่อม บัวบ่ช้ำน้ำบ่ขุ่นบัวบ่ช้ำตรงนี้เป็นวิธีการตามหลักของพุทธศาสนาที่หัวใจฉาบแต้มไปด้วยความเมตตา เพิ่นยังจัดระเบียบมาให้เฮากินก่อนเบิด ผู้เอาห่อไปไว้รถก็ห่อไปหลายเดี๋ยวเด้วันนั้นซะ เอาน้ำโลงท่านไป จังถาเบิ่งโต๊ะอาหารหลังพระนี่จังสิมีผู้จังสั่นอีกอยู่บ่ว่าซั่นซะ เจ้าบ่ได้เอาของเขาหรอกเนาะพอออกเนาะ <laughs> นี่แต่ผู้อื่นเอาเนาะนี่แหละก็สำคัญคือกันนั่นแหละโดยเหตุนี้เรื่องว่าเขาไม่ได้เครือข่ายแล้วเมื่อนี้อาจสิได้ฟังเมื่อนี้อาจสิมากินเมื่อต่อไปอาจสิได้มาฟังเมื่อต่อไปอาจสิได้มาเป็นผู้ให้ ขยับเข้ามาเรื่อยๆจากเป็นผู้ให้มาเป็นผู้ฟังเทศน์ฟังธรรมประกอบให้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดขึ้น เด้อ ฝากเด้อ อาการของผู้สิมาสร้างความวุ่นวายนั่นกระเป๋าสีใหญ่ๆ ถุงปุ๋ยก็นิยิบเป็นยามหอยไล่ดอกดอกต้นน้อยๆดำๆดอกเคยเห็นเรื่อยอยู่หมอนั่นว่าซั่นซะ คอยกันเบิ่ง เตือนเขาบอกเขาหยุดไปสักก่อนว่าซั่น พระเอาแล้วญาติพี่น้องเอาแล้วเจ้าจังเอาเด้อเฒ่าว่าซั่นคุยกันเว้ากันดีๆ ซอยกัน พระดีโยมดี ไม่ออก เป็นการเชิดชูพุทธศาสนา บ่ธรรมดาปานใดเด้เรื่องของมันนี่ โอ้โยมมันเป็นระเบียบเรียบร้อยคนหลายจะได้งานวัดป่าภูคำโอ้แต่ว่ามันเป็นระเบียบเรียบร้อยโอ้ยจะเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นสอนเพิ่นบอกได้เป็นตาอ่อนซ้อน โอ้พี่นาสิมาอีก หัว มันส่งมันเสริมกันแท้ใด คือบ้านเฮานี่แหละ มันสิมีหมากไม้งามๆผลไม้ดีๆออกมามันบ่แม่นว่าแต่ไม้พันธุ์ดีพันธุกรรมดีเด้ มันดีมาแต่ดินแต่น้ำแต่การกับการดูแลเพิ่นใดมันจึงส่งผลให้เฮาได้รับผลประโยชน์ในเรื่องดีๆอ้าวฝากไว้เป็นข้อคิดทุกคนเด้อออกตนญาติโยมเด้ออาตมาก็เว้าสู่ฟังซื่อๆดอก บ่ได้เว้าให้เป็นแต่ว่าเว้าให้คิด คิดแล้วก็ลองเอาไปปฏิบัติคอยถอดของเก่าออกเบิ่งถ้าบ่เห็นแล้วมันบ่เป็นประโยชน์ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายผู้ตั้งโรงทานก็ดีผู้มาร่วมกะปิจังหันก็ดี ผู้มากินมาทานเฮาเป็นมิตรเป็นบริวารกันมาแต่ภพแต่ชาติแต่อดีตจังได้มาร่วมร่วมกันอีกเห็นหน้าขาตากันไปในมื้อนี้ ขอให้ความดีความงามจงรักษาปกปักกายจิตของพวกเฮาเป็นผู้เจริญงอกงาม ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไปเจริญพร